สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งการเดินทางทางอากาศ เดินทางทางอากาศโดยเครื่องบินครับ ปกติเราสิคุ้นเคยกับการเดินทางทางบกเนาะเพื่อนๆ ทางบกก็ใช้พวกรถยนต์ มอเตอร์ไซค์ จักรยาน ที่เราคุ้นเคยครับ ทางเรือมาทางน้ำก็จะต้องใช้เรือ อันนี้เราก็คุ้นเคยอยู่ดี สำหรับการเดินทางทางอากาศนี่ก็บ่ค่อยได้ขึ้นปานใดครับ เพราะว่าเราบ่ได้มีกิจธุระไปที่ไกลๆบ่อยๆนะครับ ส่วนมากสิอยู่ที่ทำงานเป็นหลักเป็นแหล่งหรือเดินทางระยะไกลๆ หรือส่วนใหญ่เราก็สิใช้รถยนต์เป็นหลักในการเดินทาง อันนี้จำเป็นต้องใช้เดินทางทางอากาศโดยเครื่องบินก็เพราะว่าต้องใช้เวลารวดเร็วและระยะทางมันไกลนะครับ ถ้าเราใช้การเดินทางโดยรถยนต์ มันก็ต้องใช้เวลาเป็นวันเป็นมื้อไปเลยเนาะครับ การเดินทางโดยเครื่องบินนี่ก็เป็นการประหยัดเวลาในการเดินทางนะครับเพื่อนๆ บ่เมื่อยพร้อม ใช้เวลาแป๊บเดียว
ข้อมูลสำหรับการบินครั้งต่อไป ท่านผู้โดยสารสามารถสั่งจองอาหารล่วงหน้าในราคาประหยัดกว่าได้ที่แอปพลิเคชัน AirAsia Move หรือทางเว็บไซต์ airasia.com ค่ะ
โอ้วิว ก้อนเมฆ สวยงามมากๆเลยครับ อันนี้น่าสิบิน ระดับความสูงเหนือก้อนเมฆแล้วครับ
ผู้โดยสารที่ใช้บัตรเครดิตของธนาคารกรุงเทพ
สวยงาม เราเบิ่งนิ่งๆแบบนี้
ร่วมกับสายการบินแอร์เอเชียสามารถรับเครื่องดื่มมูลค่า 60บาทฟรีค่ะ
ความเร็ว ใช้ความเร็ว
กรุณาแสดงคูปองและบัตรขึ้นเครื่องให้กับลูกเรือของเราค่ะ
หลายอยู่ครับ แต่ว่า เรามองมันกว้างใหญ่ไพศาล ความรู้สึกก็เลยรู้สึกว่ามันนิ่งๆนะครับ มองลงไปข้างล่างก็เห็นแต่พื้นโลก ว่ามันพาเรียนภูมิศาสตร์ครับเพื่อนๆ ก้อนเมฆสวยงาม ว่ามันปุยสำลีปุยนุ่นเนาะ ระหว่างเดินทางอยู่เทิงๆนี่ถ้าผู้ใดอยากกินหยังก็สั่งซื้อได้เนาะครับ สั่งแอร์โฮสเตสได้ ราคาก็พอประมาณอยู่เด้อครับเพื่อนๆ แต่ว่าเวลามันแป๊บเดียว ส่วนใหญ่ก็สิบ่มีไผสั่งหรอกครับ แต่ก็มีอยู่คือกันล่ะ
Carefully when opening the overhead compartment.
มีคนสั่งอยู่ อันนี้มันแค่ประมาณชั่วโมง
Please be reminded that all AirAsia flights are non-smoking flights.
หนึ่ง อันนี้ เป็นการเดินทางจากเชียงใหม่มากรุงเทพเนาะเพื่อน ๆ อันนี้ใกล้จะถึงแล้ว
Smoking is prohibited anywhere on the aircraft, including the toilets and the aisles.
มองเห็นลงไป พื้นโลก ข้างล่างก็สิ เห็นพื้น โลก
All forms of smoking, including e-cigarettes. In the toilet will trigger an alarm and may result in a fire.
มันก็สิมี ส่วนใหญ่ก็สิมี
Thank you.
ก้อนเมฆ
ท่านผู้มีเกียรติคะ เพื่อความปลอดภัยต่อส่วนรวมสายการบินแอร์เอเชียขอความร่วมมือทุกท่านงดใช้แบตเตอรี่สำรอง
สวยงามครับ เป็นแพ สำลีเบิ่งเป็นแพสำลีเลยครับเพื่อนๆ
เพื่อชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในระหว่างเที่ยวบินนี้ค่ะ
สวยอีหลีครับ สวยงามมากๆเลย
ขอขอบพระคุณในความร่วมมือค่ะ Dear guests, for safety concerns, you are advised to refrain from using the power banks to charge all electronic devices throughout.
ว่ามันภาพวาด ฝา ผนังสมัย เป็นเด็ก น้อยนักเรียนแต่กี้เห็นภาพวาดนี่สวยงาม อันนี้ก็ใกล้สิถึงแล้ว ลดระดับลงมาก็สิเห็นพื้นเห็นหลังคาบ้านแล้วครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อน